เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่มุมของการวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ เดี๋ยวไปกันที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับ คุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับคุณบุรพางสุภชัยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวก็ถือว่าฝุ่นตลบนะฮะเช้านี้ดูสถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วก็ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนมันจะสูงกว่าที่หลายฝ่ายประเมินแล้วก็คาดการณ์ไว้ก่อนหน้า
ครับ
เอาเบื้องต้นก่อนเลยผลกระทบต่อตลาดหุ้นเช้านี้เป็นอย่างไร
ครับโอ้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะเขามาแบบแนวที่เราไม่คาดคิดนะครับก็ดูในเรื่องตัว
อืม
trade balance นะครับแล้วก็มาหารด้วยการนำเข้าของเขา
อืม
นะครับ
ครับ
มันก็ชาร์จมาเลยเป็นภาษีนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า
อืม
ค่อนข้างสูงนะครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนผมว่านักลงทุนเนี่ยอย่าเพิ่ง panic มากเกินไปคือในขาหนึ่งเนี่ยมันโดนเหมือนกันทุกประเทศทั่วโลกนะครับผมเลยวางแนวรับไว้นะประมาณสัก
อืม
downside วันนี้ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แถวๆหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับน่าจะเป็นแนวรับแรกแล้วก็ถ้าเป็นกรณีแย่ก็หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ผมว่าสองแนวนี้น่าจะประคองตัวมันน่าจะเป็นการลงแล้วก็ดีดขึ้นมานะครับในเชิงของ Impact เองเนี่ยนะครับต้องบอกว่า คนที่โดนภาษีรอบนี้เยอะที่สุดแรงที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือจีนกับเวียดนามนะครับ คือจีนเนี่ย Impact ต่อตลาดเองอาจจะไม่เยอะมากแล้วเพราะว่าเขาซับเรื่องนี้มาก่อนแต่เวียดนามน่าจะลงแรงเพราะว่าเขา เน้นในเรื่องตัว แรงขับเคลื่อนตลาดจากตัว Capital Inflow กับ Outflow เป็นภาพหลักนะครับแล้วก็
อืม
การที่โดนภาษีระดับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกว่าช็อกเขาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นเวียดนามเองอาจจะผันผวนเยอะ ส่วนจีนทำไมบอกว่าเอ๊ะโดนอยู่ในระดับสูงเพราะว่าภาษีตัวนี้เป็น
ครับ
top up จากฐานเดิมนะครับ
อืม
ที่เคยเก็บไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะโดนเก็บทั้งหมด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เกือบเท่าที่คุณทรัมป์เคยพูดไว้ว่า
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่โดนในระดับสูงนะครับสูงมีใครบ้างนะ
อืม
สูงมากๆเป็นจีนกับเวียดนามก็เป็นไทยอินโด
อืม
อินเดียเกาหลีญี่ปุ่นมาเลเซียไต้หวันพวกนี้พอๆกันนะ
ครับ
ดูตัวเลขแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เราโดนเยอะนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆเนี่ยอันนี้คือ tier เดียวกันนะครับที่เขาจัดขึ้นมานะครับ
อืม
อืม
แล้วคนที่โดนน้อยก็จะเป็นฟิลิปปินส์สิงคโปร์ออสเตรเลียนะครับ
อืม
มาดูความเสี่ยงว่าใครอาจจะเจรจายากบ้างก็เวียดนามกับจีน
อืม
นะครับ
อืม
เจรจายากที่สุดนะครับส่วนเจรจาที่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับก็จะมีไต้หวันมาเลเซียและก็ไทย
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนคนที่อาจจะเจรจาได้ง่ายหน่อยนะ
อืม
ก็จะมีญี่ปุ่นมีอินเดียนะครับเกาหลีอินโดนีเซียนะครับเพราะฉะนั้นพอเราดูภาพแบบนี้ หมายความว่าตลาดหุ้นไทยก็คงลงในระดับ average นะเพราะว่ามันไม่มีใครไม่ไม่ได้รับผลกระทบอ่ะมีแต่มากมากนะครับกับค่อนข้างมาก
อืม อืม
อืม
กับปานกลางเพราะฉะนั้นในแง่ impact ต่อตลาดก็จะอยู่ระดับ average สำหรับตัวตลาดหุ้นไทยอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องนำมาพิจารณาด้วยก็คือ แต่ละตลาดเองเนี่ยอยู่คนละเลเวล ความพรีเมียมของตลาดของบ้านเราอยู่ในระดับที่ deep discount นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงค่อนไปทาง
อืม
average หรืออาจจะลงไม่มากนะครับ
ครับ
อืม
ในมุมมองผมผมเลยคิดว่าเซ็ตเองจะกระแทกไปครับหนึ่งหนึ่งห้าห้าและมีโอกาสที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าเหลือกว่านั้นก็คงไม่มากนะครับไม่น่าจะหลุดหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับในแง่กลยุทธ์ทำยังไง
อืม
นะครับหุ้นส่งออกเนี่ยต้องเลี่ยงก่อนเลยนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
โอ้มันโดนระดับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ pet food อะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนะพวกนี้มีสัดส่วนรายได้ไป สหรัฐก็เยอะ <laughs> นะครับ
ครับอือฮึ
อืม
นะครับพวกส่งออกเนี่ยเหนื่อยนะครับ
อือฮึ
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะว่าระลอกนี้จบนะครับมี auto ต่อ
อืม
มีเซมิคอนดักเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนก็ยังเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นชิ้นส่วนก็คงต้อง เอ่อ จริงๆมันลงมาแล้วแหละแต่ก็ยังยังไม่ต้องรีบนะก็รอดูสถานการณ์ก่อนนะครับอันนี้เป็นสอง sector หลักๆที่ผมคิดว่าเป็นฝั่ง downside ที่จะกดตลาดนะครับ
อือฮึ
แต่ที่มันอาจจะไม่เกี่ยวนะครับ <clears throat> เราลองนึกอย่างนี้ครับว่าพอมันเกิดภาพนี้ขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคืออะไรนะครับรัฐบาลต้องไปเจรจาแน่ๆแหละนะครับแล้วก็ต้องหาตลาดใหม่ๆในประเทศอื่นๆที่มันโดนเหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสองส่วนคุยกับสหรัฐนะครับกับภาพของการที่อาจจะต้องหาตลาดใหม่ๆเพื่อช่วยเหลือพวกผู้ส่งออกนะครับนโยบายการคลังนโยบายการเงินจะมาสอดประสานกันนะครับดอกเบี้ยจะลงเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นพวกไฟแนนซ์ที่มันย่อลงมาซึ่งมันเป็นจิตวิทยาแต่มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้ผมมองเป็นโอกาสในการซื้อนะเพราะผมคิดว่าดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราจะลดเร็วขึ้นนะครับ
อือฮึ ครับ อืม อือฮึ อืม
อืม
นโยบายการคลังก็จะมาช่วยประคองเศรษฐกิจเหมือนกันเพราะว่าเราประเมินเบื้องต้นอย่างนี้ครับว่าเราส่งออกไปสหรัฐเนี่ย
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของปีที่แล้วของยอดส่งออกรวม
อือฮึ
ถ้าเก็บภาษีระดับนี้นะครับยอดส่งออกไปสหรัฐอาจจะ drop ลงไปนะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาตีตีกรณี worst case เลย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วสมมติว่าเราหาตลาดใหม่ไม่ได้ด้วย
อืม ครับ
จี ดี พี จะหายไปประมาณสัก ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง เนี่ย ใครจะต้องมาช่วยนะครับในการบูตขึ้นมานะครับก็ต้องเป็นรัฐบาลนะครับ
อือฮึ อือฮึ
กับนโยบายการเงินนะครับสองส่วนด้วยกันนะครับด้วยความที่ฝั่งเอเชียนโยบายการคลังมันไปค่อนข้าง
อืม
limit แล้วเพราะว่า
อือฮึ
ทุกประเทศก่อหนี้มารัฐบาลมีหนี้ต่อ จี ดี พี สูงขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียงเพราะฉะนั้นในแง่ตัวพวก global view เขามองเหมือนกันหมดเลยครับว่าเอเชียนะครับ โดยเฉพาะบ้านเราด้วยประเทศอื่นด้วยนะจะลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ทุกคนคิดนะครับอันนี้จะเป็นวิวที่ผมยังคง maintain view นี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ไปกับในประเทศครับค้าปลีก ไอซี
ครับ
ที นะครับโรงพยาบาลนะครับ
อือฮึ
หุ้นอิงกับดอกเบี้ยลงพวกไฟแนนซ์นะครับแล้วเดี๋ยวดอกเบี้ยลงเนี่ยค่าเงินมันจะสวิงอ่อนค่าเร็วขึ้นนะครับท่องเที่ยวจะเริ่มมีเสน่ห์มากขึ้นอย่างที่ก่อนหน้านี้นะครับท่องเที่ยวบ้านเราอาจจะโดน
ครับ
limit เรื่องตัวค่าเงินที่มันอาจจะดูไม่ attractive นะครับแต่ดอกเบี้ยบ้านเราอาจจะลงเร็วขึ้นเดี๋ยวท่องเที่ยวจะโดนดึงกลับพยายามดึงหุ้นพวกนี้กลับครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมให้ไอเดียกับนักลงทุนทั่วไปเช่นเดียวตัวมุมมองต่อผู้ลงทุนสถาบันด้วยครับผม
อืม อ่ะคุณกรภัทรขออนุญาตเอ่อ wrap up ตรงนี้สักนิดหนึ่งก็คือบนสมมติฐานนะนะฮะว่าเงินมันยังไม่ออกจากตลาดหุ้นนะก็คือหมายถึงตลาดหุ้นทั่วโลกเลยก็ในเมื่อทุกคนโดนเหมือนกันหมดนะฮะโดนมากโดนน้อยว่ากันไปอ่ะก็แปลว่าเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ออกจากตลาดหุ้นบ้านเราเยอะนักแต่ทีนี้ถ้ามองข้ามช็อตไปนิดหนึ่งตรงที่ว่าการขึ้นภาษีในลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ราคาสินค้าในสหรัฐเองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยนั่นหมายถึงเงินเฟ้อนะซึ่งมันอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อจากนี้เนี่ยทีนี้มองข้ามช็อตไปเป็นไปได้ไหมว่าไอ้
ครับ
fact ตรงนี้มันอาจจะเป็นตัวที่ดูดเงินออกจากตลาดหุ้น ไปเลย
ครับ มันเป็น short term นะครับ short term แน่ๆ
อืม
เอ่อในแง่ short term เองเนี่ย <coughs> ภาพของตัวความเสี่ยงความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ short term ของ inflation ที่จะดีดด้วยนะตลาดก็จะกังวลครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับภาพของตัวดอกเบี้ยมันอาจจะลงไม่เร็วหรือเปล่าในสหรัฐนะ
อือฮึ
นะครับเพราะถ้าดอกเบี้ยสหรัฐลงเร็วอ่ะ โอกาสของตลาดอื่นจะเกิดขึ้นนะครับคือ
อืม
capital flow จะเข้าตลาดอื่นนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเงินมันจะเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยก่อนเราเห็นว่า
ครับ
bond yield สหรัฐเนี่ยลง
อืม
อืม
ลงเพราะอะไรครับ ไม่ได้ลงเพราะกลัวว่าเงินเฟ้อมันจะลงเร็วนะไม่ได้กลัวว่าเงินเฟ้อมันจะขึ้นเลยเพราะถ้ากลัวเงินเฟ้อขึ้นยิวต้องดีด
เออ
เขากลัวว่าท้ายสุดเนี่ย demand ของสหรัฐเองเนี่ยจะแย่นะครับ
อืม
มันเป็นจุดที่ผมต้องบอกว่าผมไม่เชื่อมุมมองที่บอกว่าเศรษฐกิจจะแย่แล้วเงินเฟ้อสูงของสหรัฐเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นภาพที่เราจะเห็นอันนึงนะครับว่า inflation มันจะ sticky ชั่วคราว แต่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐที่มันแย่ลงนะครับมันจะเป็นตัวดึง
อืม
inflation ของเขาเองเนี่ย ลงไปโดยปริยาย เพราะเขามาจากเศรษฐกิจที่เป็น high base หรือฐานที่สูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นท้ายสุดสหรัฐก็จะลดดอกเบี้ยด้วยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นข้อดีกว่าถ้าประเทศอื่น
อืม
เร่งลดก่อนนะครับถ้าคุณเร่งลดก่อน
อืม ครับ
ลดดอกเบี้ยก่อน คุณจะชดเชยผลกระทบเรื่องตัวการส่งออกได้บางส่วน เพราะค่าเงินคุณจะ reaction ในเชิงอ่อนค่าไปก่อน
อืม
นะครับและปรับสมดุลเนี่ยตอนที่สหรัฐเขาค่อยลดดอกเบี้ย
อืม
ค่าเงินคุณก็อยู่ในระดับแข่งขันได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าขึ้นอยู่กับ policy และว่าใคร action ถูก action ไว
ครับ
นะครับเพราะมันโดนกันหมดนะ
อืม
นะครับเจรจาก็ไม่ง่ายนะครับหาตลาดใหม่ตอนนี้ก็ต้องรีบคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำภายในนะครับก็ต้องใช้นโยบายให้เหมาะสมนะครับ
อืม
ผมเลยคิดว่าตลาดเองเนี่ย คือถ้าเรานึกอย่างนี้นะครับว่าปีนี้ทั้งหมดเนี่ย นโยบายอะไรที่จะเป็นความเสี่ยงมากที่สุดตอนนี้ออกมาแล้วนะ
อืม
reciprocal tariff นี่คือหวยที่ใหญ่ที่สุดที่ออกมาแล้วในฝั่งตัวความเสี่ยง
คือชิ้นใหญ่สุดเลย ใช่ไหม
อืม
เออเพราะฉะนั้นถ้ามีคนป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้าเขาจะซื้อครับ
อืม
แต่เขาจะซื้อตลาดไหนเขาจะซื้อตลาดที่เขาคิดว่า valuation เหมาะสม เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาว่าวันนี้ทำไมจีนถึงไม่ค่อยลง เพราะ valuation มันถูกนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องภาษีเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกประเทศต้องมีกระสุนทางการคลังกระสุนทางการเงินนะครับที่จะต้อง
ครับ
boost เศรษฐกิจตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นด้วยภาพรวมผมเริ่มบอกว่าเน้น
อืม
domestic ภายในประเทศครับ อย่ากังวล
ครับ
panic เกินไป
อืม
อืม
ตลาดอาจจะเจอฐานในเดือนเมษายนนี้ แล้วก็ตลาดที่มันเอ่อ
อืม
valuation ที่มัน attractive นะหรือว่า deep value มากๆอย่างพวกบ้านเราพวกจีนแล้วพวกนี้นะครับอาจจะเจอฐานได้เร็วนะครับ
ครับ
ผมก็ยังคงมองเหมือนเดิมว่า หนึ่งหนึ่งห้าห้า ซึ่งผมเป็นคนที่วางไว้ช่วงรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวอ่ะมันรับอยู่นี่ยังเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญแนวรับแรกของบ้านเรา
อืม
แล้วก็
อืม
ถ้ากระเพื่อมกว่านั้นหน่อยผมว่า หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนหลายคนถามผมมาเยอะมากว่าประมาณการที่ พีเอสออกมานะครับให้กำไรตลาดที่ เก้าสิบ บาทต่อหุ้นเนี่ยจะมีdownside อีกไหม ต้องบอกว่าประมาณการตรงนั้นเนี่ย
อืม
ผมวางล่วงหน้าแล้ว จริงๆนักวิเคราะห์ในตลาดเขาทำ เก้าสิบห้า บาทต่อหุ้นนะนะ current นะครับ
ครับ
ขณะที่กรุงศรีรีเสิร์ชเองเนี่ย เอ่อเอ่อหลักหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ เรามีการกำไรตลาดจริงๆ คาดการณ์ไว้ที่ เก้าสิบสี่จุดห้า แต่ผมว่าปรับสมมติฐานก่อนล่วงหน้าหนึ่ง จากเรื่องพวกนี้แหละนะครับ ปรับน้ำมันลง ห้า เหรียญจากสมมติฐานหลักว่าเอ๊ะถ้าดูไบจาก เจ็ดสิบห้า เหลือ เจ็ดสิบ
อืม
consumption เราแย่กว่าที่คิดไปสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็หมายว่าตัว อี พี เอส อาจจะลงมาเหลือ เก้าสิบ บาท
อืม
รับกับเรื่องตัว reciprocal tariff นะครับ earning ตลาดอาจจะลงไปอีกแค่สักบาทถึงสองบาท เพราะฉะนั้น เก้าสิบถึงแปดสิบแปด บาทต่อหุ้น เป็นกำไรที่คุณสามารถใช้เป็น reference ได้นะครับในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้า ผมคิดว่าตรงนี้เป็นฐานในการลงทุนได้ ลองเอาไปหาดูจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ถ้าเกิดเอากำไรสัก แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ บาทหารเซ็ตเฮ้ย พี อี มัน สิบ เท่าต้นๆเองนะ
อืม
ครับ
<laughs> นะครับ มันก็
อืม
ไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้แพงแล้วเป็นระดับที่ discount ด้วย แล้วยิ่งยิวบ้านเราเนี่ย ถ้าคุณบุรพาคุณสุภชัยไปสังเกตดูนะครับ ยิวตัวสั้น หนึ่ง ปีต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายแบบเร่งตัวมาก
อืม
ยิวตัว ห้า ปีนะครับ ต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายเกิน ยี่สิบห้า basis point นะ ตอนนี้มัน หนึ่งจุดหก ปลายๆนะครับ
อืม
อืม
ดอกเบี้ยตัว สิบ ปีขึ้นเป็นตัวยาว ก็ต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายนะประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยวจะลงไป หนึ่งจุดแปด หน่อยๆแล้วด้วยซ้ำเนี่ย ความหมายคืออะไรครับ หมายความว่าตลาดกำลัง expect ว่าเฮ้ยดอกเบี้ยต้องลดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น หุ้นนะครับที่มันไม่ได้ข้องเกี่ยวแล้ว
อืม
อืม
อิงกับภายในประเทศนะครับ พวก consumer finance เนี่ยเดี๋ยวมันจะดีด เดี๋ยวมันจะดีดนะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมา ค้าปลีก ไอ ซี ที เดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมานะครับ
ครับ
ท่องเที่ยวเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมานะครับ ลองโฟกัสประมาณนี้รวมถึงกลุ่มโรงพยาบาลด้วยนะ ผมก็ให้ไอเดียนักลงทุนประมาณนี้น่าจะพอได้ไอเดียกันครับผม
อืมอืมนะครับมีอีกสักนิดหนึ่งที่คุณ คุณกรภัทรพูดถึงเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยนะครับพอดีมันมีนัดหมายประชุมกนง.กันในวันที่สามสิบเมษายนตรงนี้เนี่ย
ครับ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเร้าไหมว่าอาจจะได้เห็น
ครับ
การส่งสัญญาณหรืออาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยในในงวดนี้เลยเป็นไปได้ไหมครับ
ครับจริงๆพอแบงก์ชาตินะครับพูดว่าจะนำเรื่อง ภาษีนะครับเข้าไปไม่ใช่ภาษีขอโทษไปนะครับจะนำเรื่องตัวแผ่นดินไหวเข้าไป
ครับ ครับ
พิจารณาในเรื่องตัวการประชุมกนด้วยเนี่ยตลาดก็มองวิวล่วงหน้าไปแล้วนะครับ
อือฮึ
ว่ามีโอกาสลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามีโอกาสสูงมาก
อืม ครับ
แล้วนี่นะครับน้องผมเพิ่งส่งมาล่าสุดวันนี้นะวันนี้นะครับ เงินบาทอ่อนค่าใช่ไหม
ครับ
Foreign ซื้อพันธบัตรไทย สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
โอ้โห
อืม
ครับ
ซื้อทำไม
อือฮึ
นะครับยิวจากเมื่อวาน หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ตอนนี้เหลือ หนึ่งจุดแปดหก สำหรับตัว สิบ ปี
อือฮึ
นะครับคือตัว สิบ ปีดอกยิว สิบ ปียังลงมาเกือบจะเท่ากับดอกเบี้ยนโยบายลดไปหนึ่งครั้งเลยนะครับ
อืม
ขณะที่ตัวสั้นนะครับเอ่อตัวกลางนะครับตอนนี้อยู่ หนึ่งจุดห้าสี่ คือตัว ห้า ปีเนี่ย มันสะท้อนว่าดอกเบี้ยอยู่ หนึ่งจุดห้าสี่ อ่ะแต่ดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้อยู่
อือฮึ
สองเปอร์เซ็นต์ พอนึกภาพออกไหม
อือฮึ
ว่าตอนนี้
อืม
แมกนิจูดของการที่คาดการณ์ว่าลดแบบเร็วๆเนี่ยระดับ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับในมุมมองตลาดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าดอกเบี้ยนโยบายมีโอกาสที่จะลดลงครับผม
อืม อืมอืมนะครับ
อ่าโอเคก็สรุปอีกครั้งหนึ่งถ้าหุ้นลงมาเยอะๆแล้วดอกเบี้ยนโยบายลงคือคิด
ครับ
earning per share นะฮะตามประมาณการเอ่อเทียบเคียงกับดัชนีในปัจจุบันเอ่อดูแล้ว
ครับ
forward พี อี เราเนี่ยเล่นกันอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด เท่าไหมฮะหรือมัน สิบ เท่าเศษๆเท่านั้น
คือตอนนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเอาตัว อี พี เอส ของเรานะครับก็ เอาหนึ่งหนึ่งห้าห้าแล้วกันนะครับ
ครับ
อืมแนวรับที่ประเมินไว้
หนึ่งหนึ่งห้าห้าครับผมหารด้วย ครับก็ประมาณ สิบสอง
อือฮึ
จุดแปด เท่านะครับก็ถือว่าเป็น
อืม
ก็ต่ำมาก
โซนที่ค่อนข้างถูกนะครับสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่
อืม
ยิวมันต่ำอ่ะคือเวลายิวมันต่ำเนี่ยนะครับตลาดจะเล่น P ที่สูงขึ้นไปอีกได้เนี่ยอันนี้คือเราทั้งยิวต่ำ พี อี ต่ำด้วยนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็น
อืม
opportunity ของระยะกลางระยะยาวครับผม
อืมก็คือฉะนั้นในความหมายเนี่ยก็คือหากว่า สามสิบ เมษายนนี้กนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นตลาดหุ้น กลับมาคึกคักได้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
มีโอกาสครับมีโอกาสเพราะตลาดเล่นกับ expectation อยู่แล้วครับผมครับ
อืม อ่ะคุณกรภัทรทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งสิให้ทิปให้ แท็กติกอะไรกับนักลงทุนสักหน่อยเป็นลักษณะของการบรีฟก่อนลงสนาม
ครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับวันนี้ เอ่อส่งออกนะครับทั้งอาหารพวกเพทฟู้ดนะครับชิ้นส่วนเนี่ยมันยังมี risk อยู่นะครับความผันผวนก็ เอ่อกลุ่มพวกนี้นะครับกระชับความเสี่ยงยังไม่ต้องรีบนะครับหรือมีอยู่เองก็ต้องประเมินดีๆว่าเอ๊ะจังหวะ reverse ยังไงนะครับแต่หุ้น
อือฮึ
Domestic ที่ไม่ข้องเกี่ยวนะครับ ไอ ซี ที ค้าปลีกโรงพยาบาลนะครับ รวมไปถึงกลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยลงอย่าง ตัว Finance เนี่ยนะครับแล้วก็
อืม
Property บางตัวด้วยนะพวก Land and House แสนสิริ เอส ซี อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่ามันจะมีนโยบายออกมา support นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เน้นตั้งรับหรือว่าซื้อได้แล้วก็ท้ายสุดเองถ้าเราลดดอกเบี้ยเร็วพอ
อือฮึ
เดี๋ยวท่องเที่ยวจะดีด้วยนะครับเพราะค่าเงินจะดีดขึ้นมานะครับ support ด้านของตัวท่องเที่ยวขออนุญาตประเมินหนึ่งสัปดาห์นะครับว่าภาพของตัวท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
drop กว่าที่คิดไหมนะครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวถ้าไม่ได้
อืม
drop กว่าที่คิดเนี่ย เดือนเมษาจะเป็นช่วงที่ท่องเที่ยวเร่งตัวกลับขึ้นมานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มี booking เข้ามาเยอะ
ครับ
แต่ว่าเราไปเจอแผ่นดินไหวนิดนึงอ่ะผมก็เลยอยากดู cancel ของตัวเดือนเดือนเมษาสัปดาห์แรกนิดนึงซึ่งน่าจะเห็นตัวเลขกันประมาณต้นสัปดาห์หน้านะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมอย่าเพิ่งกังวลครับหุ้นเราลงมาเยอะมากแล้วนะครับก็น่าจะใกล้ๆเจอฐานนะครับยังมองเหมือนเดิมว่าเดือนนี้มีโอกาสที่เราจะเจอฐานกันครับผม
อืม
อืม
อ่าโอเคครับขอบพระคุณครับคุณกรภัทรครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
อืมนะครับอย่า panic มากจนเกินไปคนอื่นก็โดนไม่แพ้เราเหมือนกันโดนกันทั่วหน้าว่างั้นเถอะนะครับ
อืม เออแต่ก็จริงๆนะคือเมื่อเช้าเนี่ยตื่นมาอันดับแรกเลยผมก็เชื่อว่าทุกคนเหมือนกันหมด
อืม ครับ เออ
เปิดโทรศัพท์
เออเช็คดู
ดูซิไอ้ตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมาในตัวเลขมันออกมายังไง
เออ
แล้วมันก็บังเกิดนะความกังวล
ครับ
เออชนิดที่ต้องบอกว่าโอ้โหเมื่อเช้านี่
อือฮึ
ความรู้สึกมัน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 ว้าวุ่นมัน
อือฮึ อือฮึ
กังวลใจไปหมดเลยคือมองว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยคงจะถูกถล่มยับเยิน
อือฮึ อา
นะฮะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยฟังจากคอมเมนต์จากคุณกรภัทรนะฮะแล้วก็ดูความเป็นไปของดัชนีตลอดจนราคาหุ้น
ครับ อือฮึ
นะฮะที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะอย่างที่บอกไปส่งออกอาหารคนอาหารสัตว์ส่งออกยาง
อา ครับ
นะฮะชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์
อือฮึ
นะฮะ auto part
ครับ
ดูราคาหุ้นมันก็ไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรนะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนเป็นการ
อา
เอ่อย้ำข้อเท็จจริงก่อนอย่างหนึ่งว่าตลาดหุ้นไทยก่อนหน้านี้มันปรับลดลงมา
อืม
เยอะแล้ว
อ่าใช่
แล้วก็ ซึมซับเอาประเด็นเนี้ยเข้าไปเสียเป็นส่วนใหญ่ละ
ครับ <laughs> อ่า
เพราะนี่ขณะนี้เหลือติดลบเพียง เก้า จุดนะฮะ
เออนั่นสิ
เก้าจุดนี่ก็ประมาณสัก
ครับ
ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้นะ
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่นะครับ
โอเค ก็ถือว่าเหนียว
อ่าเหนียวเหนียว
เหนียวนะ
ฮะ
เหนียวอ่ารู้สึกดีขึ้นเยอะ
ครับ
<laughs> รู้สึกดีขึ้นเยอะ
เออเออใช่เพราะตอนแรกกระพริบเนี่ยลงไปต้องหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆและแบบนี้หากว่า
อืม
ติดลบน้อยลงไปอีกนะมันจะมีแรงซื้อกลับมาหรือเปล่า
ครับ
ในแง่ของหุ้นหลายกลุ่มที่แน่นอนนะอาจจะเป็นทางเลือกอย่างที่คุณกรภัทรพูดถึงนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เอ่อเรียกว่า เป็น Domestic Play ไม่ว่าจะเป็นตัวของโรงพยาบาล ไอ ซี ที แบบเนี้ย
อืม
กลุ่มนี้อาจจะเป็นจังหวะในแง่ของการซื้อได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ